สวัสดีครับเข้าสวนสไตล์เรานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำ กับดักแมลงวันทองนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ อุปกรณ์หลักๆของเราก็จะมีนะครับมี เป็นขวดพลาสติกนะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ หรือว่าถังน้ำนะที่ไม่ได้ใช้งานนะก็ง่าย ๆนะครับ ก็ ตัดปากขวดนะครับ แล้วก็ กลับด้านนะครับ กลับด้านเขานะครับลงมานะครับ แล้วก็เจาะรูที่ หัวนะครับที่ฝาเนี่ย แล้วก็ปิดไว้แค่นี้ แค่สวมนี้แล้วก็เรา ก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปแล้วก็จะใช้ นี่ครับเป็นตัวล่อนะครับ โดยใช้ เมทิลยูจินอลนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ ถ้าจะให้ค่าโฆษณาก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยก็ใช้ หยอดลงไปครับ1-2หยดนะครับ ต่อกับดักเหยื่อนะครับ1ชิ้นนะ เดี๋ยวเราก็จะมา เติมน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ กับดักตัวนี้นะครับเหยื่อตัวนี้นะครับลงไปนะครับ แล้วก็หยอดด้วยเมทิล ยูจินอลนะครับ2หยดนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นของปีที่แล้วครับหลงเหลืออยู่ แต่ว่าไม่ได้ใช้เมทิลนะครับจะใช้เป็นนี่ฮะ กะเพรานะครับกะเพรา ตัวนี้ก็เป็นกะเพราขยี้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ยังไม่ทันได้เอาไปล่อแมลงวันทองนะครับ อันนี้เขาลงไปแล้วครับ1ตัว เนี่ยมาแล้วครับ1ตัวเข้าไปแล้วครับ อันนี้ใช้ใบกะเพราขยี้นะก็ได้ผลเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนะ โอเคครับเดี๋ยวเติมน้ำแล้วก็ หยอดเมทิลยูจินอลนะครับเป็นตัวล่อนะเป็นตัวล่อ ให้แมลงวันทองนะครับ มาติดกับดักของเรานะครับ ดูมาเต็มแล้ว ก็โอเคครับกับดักแมลงวันทองเราก็พร้อมแล้วนะ เนี่ย อันนี้เราก็ไปดักกันเลยครับ อันนี้เราก็ได้วางกับดัก แมลงวันทองครับตามจุดต่างๆนะครับ เดี๋ยว อีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บรวมๆกันครับว่าได้มากน้อยขนาดไหนฮะ เนี่ยเขามาเต็มแล้ว ตอนนี้ก็มาเยอะมาก บินให้ว่อนหมดแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ดักแมลงวันทองไว้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ มะยงชิดนะครับ เป็นลูกสีเขียวๆนะ ลูก ยังไม่สุกนะครับ อันนี้ก็จะเหลือ ไว้นิดหน่อยฮะตอนนี้ เหลือไว้ ให้กระรอกกระแตมันกินนะ นี้เราก็จะมา เก็บนะครับเก็บ ซากแมลงวันทองนะครับ ที่มันติดอยู่อันนี้ก็ยังมีบินอยู่แสดงว่ากลิ่นเขาก็ยังอยู่นะ กลิ่นของเมทิลยูจินอลนะ ก็ยังหลงเหลืออยู่เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำออกนะอันนี้ก็เต็มด้านล่างแล้ว สีของน้ำก็จะเปลี่ยนแล้ว อันนี้จะใช้ ใบกะเพรานะครับอันนี้ใบกะเพรา อันนี้ก็เต็มก้นแล้ว ก็จะมีอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเราก็จะมาเทรวมๆกันนะ สำหรับกลิ่นที่แมลงวันทองตกไปนะ กลิ่นก็จะเหมือนกับน้ำหมักจุลินทรีย์เลยครับ กลิ่นไม่ต่างกับน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เราหมักไว้นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำเนี่ยไป รดผักต่อครับรดต้นไม้ต่อนะ ก็มีประโยชน์นะ เดี๋ยวเราก็จะเทรวมๆกันนะได้มากน้อยขนาดไหนฮะ อันนี้ก็จะเห็นนะครับตัวลอยเต็มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ สำหรับต้นมะยงชิดนะครับก็จะไม่ไว้ที่ต้นนี้แล้ว ก็จะเอาไปไว้ที่ ต้นมะม่วง แล้วก็ชมพู่แทนนะครับตอนนี้ก็เหลือ ในสวนเราก็จะมี2ชนิดนะครับผลไม้2ชนิดที่หลงเหลืออยู่ ก็จะมี มะม่วงครับออกเยอะมากครับ ด้านใต้นะ เดี๋ยวเราก็ไปเทรวมกันนะ นี่มะยงชิดก็หมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเขาก็จะไปลุม ชมพู่นะครับชมพู่กับ มะม่วงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเก็บไปรวมๆกันก่อนนะครับแล้วก็จะเอา น้ำนะครับน้ำที่แมลงวันทองตกลงไปนะครับ เอาไปเป็นปุ๋ยอีกทีเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาเก็บก่อนครับ ก็จะมีมะยงชิดนะครับเหลืออยู่นิดหน่อยนะ พอให้ได้กิน ลูกสองลูกนะ นี่เราก็จะย้ายจาก ต้นมะยงชิดนะครับไปที่ต้นมะม่วงแล้วก็ชมพู่นะ เดี๋ยวไปเทรวมกันก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เท น้ำนะครับน้ำที่ได้ ดักแมลงวันทองน้ำที่ได้ดักแมลงวันทองไว้นะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะฮะ แล้วก็น้ำก็จะเปลี่ยนสีนะครับเป็น เหมือนน้ำหมักชีวภาพแล้วครับกลิ่นนี่เหมือนกันแล้ว ไม่ต่างกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำนี้นะครับไปรดต้นไม้นะครับเพื่อเป็นปุ๋ยอีกต่อหนึ่งนะ ส่วนนี้นะครับน้ำนะครับเราก็จะ เอามาเติมนะครับเติม เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ เติมแล้วก็จะหยอดด้วยเมทิลยูจินอลนะครับ2หยดนะ2-3 หยด แล้วเราก็จะไป ดักที่ต้นมะม่วงกับต้นชมพู่ต่อไปนะครับเพราะว่ามะยงชิดนี่ก็หมดไปแล้ว ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังดีกว่าที่ให้เขาระบาดเยอะนะ ช่วยได้พอสมควรนะครับ สำหรับน้ำที่เราเอาไปดักแมลงวันทองนะครับ เราก็ได้ครึ่งถังแล้วเราก็มาแบ่งเป็น2ถังนะครับ ผสมน้ำนะครับ อย่างละครึ่งนะ อันนี้เราก็จะเอาไปรดผักนะครับนี่นะตัวเขาจะลอยเต็มหมดแล้ว กลิ่นเขานะครับก็จะเหมือนกับ น้ำหมักจุลินทรีย์นะกลิ่นคล้ายๆน้ำหมักจุลินทรีย์เลยนะ นี่เราก็มาลด ต้นทับทิมนะ เป็น พันธุ์แดงมารวยนะครับอันนี้ออกดอกแล้วครับติดลูกหนึ่งลูกแล้วครับ อันนี้เราก็ได้เตรียมนะครับ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะเตรียมน้ำแล้วก็เติมเมทิลยูจินอลเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เราก็จะเอาไปดัก ต่อนะครับ ดักที่ต้นมะม่วงแทนนะแทนต้นมะยงชิดนะครับ แล้วก็ต้นชมพู่นะครับ ก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิป